ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์โดยครูแนน วันนี้เด็กๆจะได้มาเรียนกับครูแนนในรายวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ เอาละค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งจะเป็นหน่วยที่หนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ เด็กๆจะได้เรียนอะไรนั้นไปดูกันเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยเกิดขึ้น จนทำให้ในบางครั้งเราอาจจะลืมเรื่องราวเนี่ยที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะผ่านมานานแล้วหรือว่าอาจจะยังไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย ในเหตุการณ์หรือวันที่เกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยเราก็อาจจะมีการจดบันทึกวัน จดบันทึกเดือน จดบันทึกปีเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต ในปัจจุบัน และในอนาคต ซึ่งจะช่วยเตือนความจำว่าต้องทำสิ่งใดวันใด เครื่องมือที่ ช่วยให้รู้ว่าวันเดือนปี และเตือนความจำเราได้อย่างดีเรียกว่า ปฏิทินค่ะเด็กๆ นักเรียนเคยใช้ประโยชน์จากปฏิทินไหมเอ่ย อ่า เคยใช้ทำอะไรกันบ้างคะ อ่า แต่คนไม่เคยก็ไม่เป็นไรนะ คนที่ไม่เคยใช้ปฏิทินไม่เป็นไรนะคะ คุณแนนจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักกับปฏิทินเอง อ่า ไปดูกันเลยค่ะ จากหน้าจอที่เด็กๆเห็นอยู่นี้นี่คือตัวอย่างของปฏิทินที่เด็กๆเห็น ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่หลายรูปแบบ แต่คุณแนนหยิบยกมาเพียงสามแบบต่างๆที่เด็กๆเห็นนะคะ ในแบบแรกที่เด็กเห็น อ่า แบบนี้เราเรียกว่าปฏิทินตั้งโต๊ะ แบบนี้ปฏิทินแบบแขวน และแบบสุดท้ายปฏิทินแบบฉีกนะคะ กันสิคะว่าปฏิทินบอกอะไรเราบ้าง เด็กๆลองดูกันค่ะว่าปฏิทินสามารถบอกอะไรเด็กๆได้บ้าง ในปฏิทิน จะบอก อ่า หนึ่ง สิ่งที่เขาบอกคือวัน เห็นไหมคะ วัน อ่า นอกจากวันแล้วจะบอกวันที่ค่ะ บอกเดือน บอกปีพศ และ บอกปีคศค่ะ ในปฏิทินนะคะจะบอกวันเวลาด้วยกันสองแบบ ในแบบแรกก็คือการนับวันตามระบบสุริยคติ อ่า อะไรคือระบบสุริยคติก็คือการนับช่วงเวลาของดวงอาทิตย์ คิดจากการที่ โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ก็จะเป็นเวลาหนึ่งปี หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า หก วันนะคะ เด็กๆ อ่ะ การนับวันตามระบบสุริยคติเนี่ย มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด วัน นับเป็น อ่า หนึ่งสัปดาห์ ได้แก่ หนึ่ง วันอาทิตย์ สอง วันจันทร์ สาม วันอังคาร สี่ วันพุธ ห้า วันพฤหัส ศุกร์วัน หก วัน หก วันศุกร์ เจ็ด วันเสาร์ อ่า มีทั้งหมด เจ็ด วัน หรือที่เรียกว่า หนึ่ง สัปดาห์นั่นเองค่ะเด็ก นอกจากการนับแบบสุริยคติที่นับวันแล้วก็ยังมีการนับแบบ สุริยคติแบบเดือน อีกนะคะเด็กๆอ่าเดือนแบบสุริยคติมีด้วยกันทั้งหมดสิบสองเดือนมีชื่อดังนี้หนึ่งเดือนมกราคมสองเดือนกุมภาพันธ์สามเดือนมีนาคมสี่เดือนเมษายนห้าเดือนพฤษภาคมหกเดือนมิถุนายนเจ็ดเดือนกรกฎาคมแปดเดือนสิงหาคม เก้าเดือนกันยายนสิบเดือนตุลาคมสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนและสุดท้ายเดือนธันวาคมค่ะสิบสอง เด็กๆลองสังเกตดูนะคะเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมจะมีกี่วันนะเด็กๆเห็นที่หน้าจอไหมคะเดือนที่ลงท้ายด้วยคมอ่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันเด็กๆสังเกตดีๆนะ และเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนค่ะยนนะคะสีเขียวเห็นไหมที่หน้าจอเด็กๆเห็นไหมคะที่ลงท้ายด้วยยนจะมีทั้งหมดสามสิบวันและเดือนกุมภาพันธ์จะมียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันค่ะเด็กๆ อ่าการนับ นอกจากการนับวันตามระบบสุริยคติแล้วเราก็มีการนับวันตามระบบจันทรคติการนับวันตามระบบจันทรคติก็คือการนับวันเดือนปีตามที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกนะคะเด็กๆเป็นการนับวันตาม ที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลกหรือที่เราเรียกว่าข้างขึ้นหรือข้างแรมนั่นเอง อ่าเด็กๆสงสัยใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่านับอย่างไร การนับวันตามระบบจันทรคติ อันแรกก็คือวันข้างขึ้นจะเริ่มนับตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเด็กๆสังเกตนะคะขึ้นหนึ่งค่ำจะเห็นดวงจันทร์เพียงนิดเดียวเองเด็กๆนิดเดียวเองใช่ไหมคะวันอ่าแล้วก็เขาก็จะดวงจันทร์เนี่ยก็จะ เพิ่มขึ้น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 จนสิบห้าค่ำเป็นวันที่มองเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวงโดยจะเรียกว่า คืนเดือนเพ็ญก็คือคืนที่พระจันทร์เต็มดวงนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่าเมื่อมีข้างขึ้นแล้วก็ต้องมีข้างแรมใช่ไหมคะการนับวันตามระบบจันทรคติก็จะมีข้างแรมการนับวันข้างแรมก็คือเริ่มตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำจนถึงแรมสิบห้าค่ำเราจะสังเกตได้นะคะว่ามีระยะเวลา สิบห้าวันอ่าสิบห้าวันแต่เด็กๆจะสังเกตว่าข้างขึ้นกับข้างแรมจะแตกต่างกันเมื่อกี้หากเป็นข้างขึ้นพระจันทร์ จะมองเห็นเพียงเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นข้างแรมเราจะเห็นพระจันทร์เต็มดวงและพระจันทร์ก็จะค่อยๆค่อยๆลดลงจนมองไม่เห็นเลยค่ะเด็กๆ อ่ ในวันนี้เด็กๆคงจะได้รู้จักกับปฏิทินและการนับช่วงเวลาแบบสุริยคติและแบบจันทรคติกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ ไว้พบกับครูแนนครั้งหน้าใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ